สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมจะมาฟันธง เลขเด่น 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ ซึ่งเป็นเลขสูตรที่ผมได้คำนวณ ได้สรุปลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางไปแล้วครับ ผมจะมาสรุปชุดเด่นนะครับ ซึ่งเป็นสรุปเลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วยจับคู่ชุด 2 ตัว และเป็นชุดฟันธงครับ ให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น 2 ตัวล่างสูตรหลัก 10 หลักหน่วย 2 สูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 2 ตัวล่างชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรเลขเด่นนะครับ ซึ่งเป็นเลขสูตรที่ผมได้สรุปลงคลิปให้กับสมาชิกดูไปนะครับ ในเลข เด่นหลัก 10 และหลักหน่วยครับ จะมีด้วยกัน 2 สูตรนะครับ สูตร 1 สูตร 2 ครับ ผมจะนำสูตร 1 สูตร 2 มาย้อนดูสูตรนะครับ ที่มาที่ไปของสูตรนะครับ มาดูสูตรเด่นนะครับ 2 ตัวล่างครับที่ลงคลิปไปก่อนนะครับงวดวันที่ 17 นะครับ สูตรหลัก 10 และสูตรหลักหน่วยครับ ด้านหลัก 10 ที่ชนเด่นกันนะครับ หลัก 10 ชนเด่นกัน มีตัวเลขด้วยกัน 2 4 5 7 9 0 6 ตัวครับ 2 4 5 7 9 0 หลัก 10 ครับ และหลักหน่วยครับ3 4 5 8 9 0 ครับ 3 4 5 8 9 0 นะครับ นี่คือเลขสูตรในชุดที่ 1 ครับ มาย้อนดูกันนะครับ สูตรในชุดที่ 1 นะครับ สูตรที่ 1 2 4 5 7 9 0 ครับ หลัก 10 ครับ หลักหน่วยครับ 3 4 5 8 9 0 นะครับ 3 4 5 8 9 0 นี่คือสูตรชุดที่ 1 ครับ ส่วนสูตรในชุดที่ 2 ครับ ในสูตรชุดที่ 2 ครับ ในชุดที่ 2 ด้านหลัก 10 ครับ จะมีตัวเลขครับ 2 6 7 8 9 ครับ 2 6 7 8 9 ซึ่งเป็นเลขปักหลักนะครับ เลขปักหลัก 10 ล่างครับ งวดวันที่ 17 นะครับ สูตรหลัก 10 ล่างทั้งหมด 7 สูตรชนกันครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่นะครับ 5 ตัวครับ 2 6 7 8 9 ครับ 2 6 7 8 9 นี่คือเลขปักหลัก 10 นะครับ เป็นเลขปักหลัก 10 นะครับ หลัก 10 2 6 7 8 9 ครับ และปักหลักหน่วยครับ 2 6 7 8 9 ครับ 2 6 7 8 9 นะครับ เช่นเดียวครับ เลขปักหลักหน่วยครับ จากทั้งหมดนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยล่างครับประทานโทษครับ หลักหน่วยล่างครับ ทั้งหมด 7 สูตรชนกันครับ ทั้งหมด 7 สูตรชนกันนะครับ สมมติ 7 สูตรชนกัน มาดูสูตรหลักหน่วยล่างกันต่อครับ หลักหน่วยล่างครับ สรุปเลข7สูตรชนกันครับ สรุปเลข7สูตรชนกันได้เลขเด่นอยู่ที่นะครับ 2 5 6 7 8 9 ครับ 2 5 6 7 8 9 ครับ 6 ตัวนะครับ 2 5 6 7 8 9 ครับ ซึ่งเป็นเลขสูตรครับ 2 5 6 7 8 9 ในสูตรชุดปักหลักครับ หลัก 10 ครับ 2 6 7 8 9 หลักหน่วย 2 5 6 7 8 9 ครับ เมื่อได้เลขสูตร 1 สูตร 2 ครับ ผมก็จะนำเลขทั้ง 2 สูตรนะครับ ชนกันในแต่ละหลักครับ หลัก 10 ครับ ผมสรุปชนเด่นไว้ครับ ที่สรุปชนเด่นในตำแหน่งหลัก 10 ครับ 2 2 ชนกันครับ 2 สูตรครับ 4 ไม่ชนครับ 5 ไม่ชนครับ 7 7 ชน 2 สูตรครับ 9 9 ชน 2 สูตรครับ 0 ไม่ชนครับ ชน 3 ตัวครับ 2 7 9 ครับ ชน 3 ตัว 2 7 9 ครับ ด้านหลักหน่วยครับ ที่สรุปชนเด่นไว้มี 3 ตัวเช่นเดียวครับ 5 8 9 ครับ 5 8 9 ครับ มาดูครับ 3 3 ไม่ชนครับ 4 4 ไม่ชนครับ 5 5 ชนครับ ชนตัวที่ 1 ครับ 8 8 ชนครับ ตัวที่ 2 ครับ 9 9 ชนครับ ตัวที่ 3 ครับ 0 ไม่ชนครับ ชน 3 ตัวนะครับ หลักหน่วยครับ 5 8 9 ครับ ผมจะนำหลัก 10 3 ตัวครับ 2 7 9 ครับ จับคู่กับหลักหน่วย 3 ตัว 5 8 9 ครับ จะในชุด 2 ตัวล่างดังนี้ครับ ชุด 2 ตัวล่างสรุปจับคู่นะครับ 2 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 3 ตัวครับ จะได้ 2 5 2 8 2 9 ครับ 7 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 3 ตัวนะครับ 3 ตัวจะได้ 7 5 7 8 7 9 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 3 ตัวนะครับ จะได้ 9 5 9 8 9 9 ครับ ทั้งหมดที่สรุปจับคู่ไว้ครับ มีด้วยกัน 9 ชุดครับ เป็นเลขชุด 2 ตัวล่างครับ ชุดตรงๆครับ นี่คือ 9 ชุดครับ มาลุ้นกันนะครับ ใน 9 ชุดนี้จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ จากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณด้านหลัก 10 หลักหน่วยครับ หลัก 10 หลักหน่วย 2 ชุดครับ 2 สูตรครับ หลักหน่วย 2 สูตรชนกันได้เลขเด่นที่ชนกันนะครับ อย่างละ 3 ตัวครับ หลัก 10 3 ตัว 2 7 9 หลักหน่วย 3 ตัว 5 8 9 ครับนำมาจับคู่ชุด 2 ตัวล่าง ได้ทั้งหมด 9 ชุดครับ ใน 9 ชุดนี้เป็นชุดเด่นนะครับ เป็นชุดเด่น 9 ชุดครับ สมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิดการคำนวณได้เลขเด่นนะครับเลขท้าย2ตัวล่างจะเป็นเลขหลัก10หรือหลักหน่วยนำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดครับนี่คือข้อมูลในชุด2ตัวล่างครับมาลุ้นกันนะครับในชุด2ตัวล่าง9ชุดนี้จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับส่วนในชุดสรุปดึงเด่นครับสรุปเด่นครับในทั้งหมดนะครับ9ชุดนี้นะครับ ผมสรุปความน่าจะเป็นไว้ดังนี้ครับในชุดเด่นนะครับผมเน้นไปที่79ครับ79ส่วนชุดรองคือ29ครับเน้น79รอง29นะครับ มาลุ้นกันครับจะมา79หรือไม่ครับเลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่17มกราคม2565ครับนี่เป็นเลขชุดฟันธงครับ ชุดฟันธงที่ผมสรุปความน่าจะเป็นสมาชิกดูนะครับส่วนเลขชุดรองครับ29ครับมาลุ้นครับจะเป็น79หรือจะเป็น29ครับเน้นที่สุดนะครับน่าจะเป็น79ครับ น่าจะเป็น79เด่นที่สุดนะครับเลขท้าย2ตัวล่างในงวดวันที่17มกราคม2565ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจครับข้อมูลเลขนี้ครับตัวเลขเด่นนี้เป็นข้อมูลเลขสูตรคำนวณนะครับ จะมาตามสูตรที่ได้คำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่17มกราคม 2565นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านครับควรมีสูตรที่ท่านได้คำนวณนะครับนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่จงใจท่านมากที่สุดใน นี่คือข้อมูลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับจะมา79หรือจะมา29หรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มนี้ครับทั้ง9ชุดครับถ้าตัว79ไม่ตรงใจท่านครับจะอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ต้องลุ้นกันครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณนะครับหลัก10และหลักหน่วยครับ2ชุดนะครับหลัก10หลักหน่วย2ชุดชนกันได้เลขเด่นตามชนนะครับแล้วนำมาจับคู่จะได้12ชุดได้9ชุดครับได้9ชุดเป็นชุดเต็มๆครับ9ชุดนี้เป็นชุดเต็มๆแต่ชุดเน้นที่สุดนะครับชุดที่ผมเน้นที่สุดน่าจะเป็น79ชุดรอง29ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่17นะครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่น2ตัวล่างในชุดฟันธงนะครับสรุปเลขสูตร2ชุดชนกันครับเลขสูตร2ชุดชนกัน เลขสูตรหลัก10สูตรหลักหน่วยนะครับสูตรหลัก10 2ชุดชนกันนะครับสรุปได้เลขเด่นอยู่ที่ 279 สูตรหลักหน่วย 2 สูตรชนกันสรุปเลขเด่นได้อยู่ที่ 589 ครับ เมื่อนำมาจับชุดแล้วจะได้เลขชุด 9 ชุดนะครับ 9 ชุด ชุดเด่นเน้นไปที่ 79 ชุดรองเน้นไปที่ 29 จะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมนะครับ ชอบแนวทางการ คิดคำนวณสูตรหวยนะครับ ที่ผมได้หาข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่างนำลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ